สร้างหวังและสร้างงาน บันดาลความสำเร็จสม ความดีอันอุดม สำเร็จได้ด้วยความเพียร สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สร้างโอกาสและความหวังแก่เด็ก สตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการและประชาชนทั่วไป เอาใจมาใส่ใจในทุกกิจที่กระทำ ใจนี้จักน้อมนำให้สำเร็จบรรลุหมาย สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร ร่วมแรงช่วยรัฐพัฒนาสังคม
โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครมีหลักสูตรนี้หรือไม่
ความหลากหลายบนเส้นทางสายอาชีพการทำเบเกอรี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากค่ะ เนื่องจากกลุ่มตลาดผู้บริโภคเบเกอรี่ในปัจจุบันมิได้คำนึงถึงรสชาติที่อร่อยเท่านั้น แต่รวมถึงการตกแต่งความสวยงาม สีสัน ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นจากการนำความคิดสร้างสรรค์มาผสมผสานกับงานเบเกอรี่ค่ะ
ปัจจุบันขนมอบเบเกอรี่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก มีการพัฒนารูปแบบของขนมอย่างต่อเนื่อง ให้สามารถรับประทานได้ในทุกโอกาส ทุกเวลา และทุกสถานที่ ในประเทศไทยขนมอบเบเกอรี่ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องตลอดมา ทำให้แนวโน้มความนิยมรับประทานขนมอบเบเกอรี่มีมากขึ้น รวมถึงกระแสความนิยมด้านการเปิดร้านขายเบเกอรี่ที่มีมากตามไปด้วยสอดคล้องกับหลักสูตรการสอนวิชาเบเกอรี่ของโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร ที่ครอบคลุมและหลากหลาย มีการสอนวิธีการทำขนมอบเบเกอรี่ เค้ก และอื่นๆมากมาย นักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้งจากตำราและเทคนิคการทำอย่างละเอียด ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากครูผู้สอน สิ่งสำคัญคือเมื่อผู้เรียนได้เรียนรู้เทคนิคและขั้นตอนการทำเบเกอรี่ และต้องการนำไปต่อยอดเพื่อประกอบอาชีพเพิ่มรายได้นั้นสิ่งที่ผู้เรียนควรต้องคำนึงถึง คือการพัฒนาสร้างสรรค์รูปลักษณ์ และสีสันการตกแต่งตัวผลิตภัณฑ์ ให้มีความน่าสนใจ น่ารับประทาน มีความโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ ก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับกลุ่มลูกค้าได้เช่นกันค่ะสำหรับประชาชนที่มีความสนใจฝึกอาชีพ หลักสูตรเบเกอรี่ มีระยะเวลา เจ็ดสิบห้า ชั่วโมง ค่าสมัครและบำรุงการศึกษาเพียง หนึ่งร้อยห้า บาทต่อวิชาและที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร ยังเปิดสอนหลักสูตรมากมาย รองรับความเติบโต และขยายวงกว้างของตลาดแรงงาน มีหลักสูตรระยะสั้น และหลักสูตรระยะยาว ผู้เรียนสามารถเลือกเวลาในการเรียนได้ โดยเปิดเป็น สาม รอบ คือรอบเช้า รอบบ่าย และรอบค่ำนอกจากนี้ยังเปิดรับสมัครบุคคลทั่วไป เรียนหลักสูตรระยะสั้น สี่สิบแปด ชั่วโมง หลากหลายสาขาอาชีพออนไลน์ ผ่านเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ต สามารถลงทะเบียนเรียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เค เค อี เลิร์นนิง ดอท คอม โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร โดยสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร มีบริการประชาชนอย่างครอบคลุมถึง สิบ แห่ง ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาผลิตภัณฑ์โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร
ทุกงานทุกอาชีพหากมีความตั้งใจและมุ่งมั่น ไม่หยุดคิดสร้างสรรค์เพื่อต่อยอด ธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ ดังเช่นการสร้างคนให้เป็นมืออาชีพของโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร โดยสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะ
สร้างหวังและสร้างงาน บันดาลความสำเร็จสม ความดีอันอุดม สำเร็จได้ด้วยความเพียร สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สร้างโอกาสและความหวังแก่เด็ก สตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการและประชาชนทั่วไป เอาใจมาใส่ใจในทุกกิจที่กระทำ ใจนี้จักน้อมนำให้สำเร็จบรรลุหมาย สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร ร่วมแรงช่วยรัฐพัฒนาสังคม สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร